สเตอริโอไทป์ หมายถึง การเหมารวมหรือความเชื่อที่มีต่อบุคคลอ้างอิง จากลักษณะหรือคุณสมบัติบางประการที่อาจไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงเสมอไป สเตอริโอไทป์มักเกิดจากการสังเกตที่ไม่ครอบคลุมและการยึดติดกับความคิดที่มีอยู่เดิม ซึ่งอาจทำให้เกิดอคติและการเลือกปฏิบัติ หนึ่ง คนไทยยิ้มง่ายและเป็นมิตร คนไทยมักถูกมองว่าเป็น Land of Smile หรือประเทศแห่งรอยยิ้ม เพราะมีความสุภาพและเป็นมิตรต่อคนอื่น สอง คนไทยมีความเคารพผู้ใหญ่และรักครอบครัว คนไทยถูกมองว่ามีความเคารพผู้ใหญ่ เช่น การไหว้ และมีความผูกพันกับครอบครัวอย่างมาก สาม อาหารไทยอร่อย อาหารไทย เช่น ต้มยำกุ้ง ผัดไทย หรือแกงเขียวหวาน ได้รับการยอมรับทั่วโลกว่าอร่อยและมีรสชาติเข้มข้น สี่ ผู้หญิงไทยมักถูกมองในแง่เชิงเพศ จากภาพลักษณ์และบางอย่าง เช่น การที่ผู้หญิงไทยทำงานในสถานบันเทิงหรือการแต่งงานกับชาวต่างชาติ ทำให้บางคนมีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับผู้หญิงไทยในแง่ลบ ห้า คนไทยไม่ชอบเผชิญหน้า ชาวต่างชาติบางคนมองว่าคนไทยเลี่ยงความขัดแย้ง และไม่กล้าพูดตรงๆ เพื่อรักษาหน้าของตนเองและผู้อื่น หก ประเทศไทยคือที่ท่องเที่ยวและสถานที่ปาร์ตี้ บางคนมองว่าประเทศไทยเป็นสถานที่สำหรับปาร์ตี้ เที่ยวกลางคืน หรือสำหรับคนที่อยากใช้ชีวิตสนุกสนุกเท่านั้น โดยไม่สนใจวัฒนธรรมที่ลึกซึ้ง
สำหรับ culture shock นะครับ culture shock คืออะไรอ่าความรู้สึกสับสน กังวล หรือไม่สบายใจที่เกิดขึ้นเมื่อบุคคลต้องเผชิญกับวัฒนธรรมใหม่ที่แตกต่างจากวัฒนธรรมที่คุ้นเคย อาจเกิดจากความแตกต่างด้านภาษา ขนบธรรมเนียม พฤติกรรม สังคม หรือค่านิยมนะครับ ซึ่งอาจทำให้รู้สึกแปลกแยก หรือไม่สามารถปรับตัวได้ในช่วงแรกนะครับ ก็คือการที่ชาวต่างชาติเนี่ยเจอสิ่งที่ไม่คุ้นเคยในไทยนั่นเองครับ ก็สำหรับ culture shock แรกในไทยนะครับ ก็คือไอซ์เบียร์ครับ ก็คือการใส่น้ำแข็งลงไปในเบียร์ครับ ใส่น้ำแข็งลงไปในเบียร์ที่เย็นอยู่แล้วนั่นเองครับ ก็คือเบียร์เนี่ยเราจะถูกแช่เย็นมาอยู่แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็เทใส่แก้ว แต่เราดันใส่น้ำแข็งลงไปอีก ซึ่งจะทำให้ชาวต่างชาติเนี่ยคิดว่าเบียร์เนี่ยจะเสียรสชาติหรือเปล่า เพราะว่าน้ำแข็งเนี่ยมันจะละลายนะ มันจะทำให้รสชาติเนี่ยจืดชืดหรือเปล่า เบียร์เสียรสชาติหมดเลยนะ ก็จะเป็น culture shock ที่ชาวต่างชาติเนี่ยประหลาดใจมากเลยครับสำหรับ culture shock แรกอันนี้ culture shock ที่สองครับ แฟชั่นการจัดฟันครับผม แฟชั่นการจัดฟันในไทยเนี่ยมันเป็นการจัดฟันสำหรับที่ไทยเนี่ยถือว่าเป็นแฟชั่นมากเลยนะครับ ก็คือใครจัดฟันเนี่ยมันจะเป็นค่านิยมด้วยครับ ใครจัดฟันเนี่ยจะดูจะดูรวยครับ ดูมีเงินแล้วก็ดูสวยหล่อน่ารักกันทั้งนั้นเลย คนไทยมองนะครับผม แต่ที่ต่างประเทศเนี่ยใครๆก็ไม่อยากใส่เหล็กจัดฟันเลยนะครับ เพราะว่ามันจะดูเหมือนเป็นตัวประหลาดครับ โดยเฉพาะฝั่งยุโรปเขาจะมองว่าคนจัดฟันเนี่ยจะดูเป็นเด็กเนิร์ดๆนะครับ ครับผมสำหรับ culture shock ที่ สาม ครับผม Spaghetti Cable หรือว่าสายไฟฟ้าหรือว่าสายเคเบิลตามเสาไฟฟ้านั่นเองครับ ก็คือมันยุ่งเหยิงครับ ยิ่งกว่ารังนก แล้วมันแบบ คือชาวต่างชาติมองว่ามันทึ่ง มัน มันแปลกมาก ทำไมคุณถึง มีเสาไฟฟ้าที่มัน มีสายไฟฟ้าที่ยุ่งเหยิงขนาดนี้ครับ แล้วก็ชาวต่างชาติเนี่ยชอบถ่ายรูปกันมากครับ culture shock ที่ สี่ ครับ Spirit House หรือว่าศาลพระภูมินั่นเองครับศาลพระภูมิที่ไทยเนี่ยมีทุกมีทุกที่เลยครับ มีทุกแห่งเลยนะครับ คือชาวต่างชาติเนี่ยก็ชอบจะจะชอบแซวว่า you have more God ก็คือ มันเหมือนเป็น เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำพื้นที่หรือตามอาคารต่างๆ เราจะพบได้ตามบ้านเรือนหรือว่าอาคาร โรงแรมอพาร์ตเมนต์คอนโดหรือ หรือทุกที่ที่สามารถที่เป็นที่ส่วนบุคคลนะครับ ก็จะมี ศาลพระภูมิ ตั้งอยู่นะครับ ก็ ชาวต่างชาติเนี่ยจะประหลาดใจไม่น้อยเลยนะครับสำหรับ culture shock นี้ culture shock ที่ ห้า ครับ ชื่อเล่นของคนไทยนั่นเองครับ วัฒนธรรมที่ฝรั่งเนี่ยทึ่งมากก็คือชื่อเล่นของคนไทยนะครับ มันอิสระแล้วก็ไร้กฎเกณฑ์ครับ เรื่องวัฒนธรรมการตั้งชื่อเล่นของคนไทยเนี่ยเป็นเรื่องลำดับแรก ๆ ที่ฝรั่งมองว่า มันเข้าใจยากมากที่สุดเลยครับ แปลกพิสดารแล้วก็พิลึกที่สุดในบรรดาวัฒนธรรมทั้งหมดในประเทศไทยนะครับผม แล้วก็culture shock ที่ หก ครับผม คิดเงินแพงเกินจริงครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ชาวต่างชาติหลายคนเนี่ยสงสัยมากเลยว่าทำไมพ่อค้าแม่ค้าชาวไทยหลายคนชอบตั้งราคาสินค้าที่แพงมากๆ และแพงแค่เฉพาะกับชาวต่างชาติด้วยนะครับ บางอย่างก็พอรับได้แต่บางอย่างก็ตั้งราคาแพงจนเกินจริงมากเลยนะครับ บางคนเจอแบบนี้รู้สึกเอือมมากๆ แต่สุดท้ายก็ทำอะไรไม่ได้ครับ แล้วก็ต้องยอมจ่ายอยู่ดี เพราะว่าเป็นชาวต่างชาตินั่นเอง แต่รู้ไหมครับว่าการกระทำแบบนี้ทำให้ชาวต่างชาติเนี่ยจำนวนไม่น้อยรู้สึกติดลบกับรู้สึกคิดลบนะครับ หรือว่าติดลบกับคนไทยมากเลย และยังมีความคิดว่าคนไทยนั้นขี้โกงอีกด้วยครับ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Culture Shock หก ประเด็นที่ผมเอามานำเสนอนะครับผม ขอบคุณ อ่าขอบคุณที่รับชมรับฟังจนจบครับ ขอบคุณครับ